สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลานะครับผมก็จะพาช้างขึ้นไปอยู่บนบ้านนะครับผม อยู่ ที่ ในหมู่บ้านผมนะครับ ก็วันนี้ก็แม่น้ำขึ้นเยอะครับผม เดี๋ยวจะมาดูนะครับผม เอาน้องพลอยน้องนำโชคลงอาบน้ำนะครับ นี่ครับผมน้ำอันนี้จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ดูครับผม จะลง ทางลงก็ไม่ชันมากนะครับผม ทางลงก็ไม่ชันมากนะครับ ก็ ทางลงเดี๋ยวพามาดูทางลงนะครับ นี่ครับผมทางลงจะเป็น นี่ครับผมทางลงก็ไม่ชันมากนะครับ ก็ขึ้นได้ลงได้สบายครับผมจะเป็น ทางของ ช้างหลายๆตัวเขาลงตรงนี้ครับผม เพราะว่าแม่น้ำมูลเราลงไม่ได้ครับ น้ำขึ้นเยอะครับ วันนี้ก็จะให้ มาดูนะครับ นี่ก็มีควานมาช่วยนะครับผม โอ้โหน้องน้ำโชคอาบน้ำ พอเห็นรถควานไม่ได้ครับผม วิ่งมาใส่เลยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดูแม่น้ำมูลนะครับผมแม่น้ำมูลบ้านผมนะครับ น้ำขึ้นเยอะครับผมวันนี้ครับก็ กลัวจะมาท่วมช้างนะครับท่วมที่เขาผูกไว้นะครับ ผมก็ทำการย้ายนะครับผมย้ายขึ้นกลับไปไว้ในบ้านนะครับ ก็ห่างไกลไม่มากครับตอนแรกผมว่าจะมาลงตรงแม่น้ำมูลนะครับ แต่น้ำไหลแรงนะครับผมไหลเชี่ยวมากเลยครับ ผมก็ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำมูลเหมือนกันมั้งครับ เมื่อกี้เป็นแม่น้ำมูลเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหล จะเข้าท่วมเข้าท่วมที่นานะครับ นี่ครับแม่น้ำมูลบ้านผมครับ ตรงนี้เป็นที่สูงนะครับตอนแรกผมว่ากะว่าจะลงตรงนี้นะครับนี่ลงตรงนี้นะครับแต่ น้ำมันลึกน้ำมันไหลเชี่ยวด้วยครับผมก็ไม่กล้าลงนะครับ ผมก็เลย ไปลงฝั่งนั้นแทนนะครับ ตอนแรกผมว่ากะว่าจะลงตรงนี้นะครับ แต่น้ำไหลแรงมากเลยครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดู น้ำไหลนะครับผมไม่ได้พูดนี่ครับเขาจะเซาะ ดูครับตรงนี้เขาจะเซาะปกติน้ำตรงนี้ ไอ้ ต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหมครับ จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ พอดีน้ำไหลแรงมากเลยครับผมพูดจริงนะครับ น้ำไหลแรงมากเลยเซาะเอาต้นไม้ต้นใหญ่ตรงต้นกระหุงนะครับ ต้นตรงนี้ลงไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลย ไม่กล้าให้ช้างลงมานะครับ ผมก็เลย เอาไปลงตรงนู้นแทนนะครับ ดูนะครับ ไหลแรงไหลแรงไม่แรงครับดูครับผม ดูครับ ดูที่ ที่มัน ไปตามนะครับผมดูนะครับ ไหลแรงนะครับผม ฝั่งนู้นจะท่วมหมดนะครับท่วมไปแบบเข้าไปในบ้านผมนะครับเข้าไปตรงที่ช้างผูกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็เลย กลับ มาดู เอาช้างขึ้นไปไว้บ้านนะครับเห็นเขื่อนว่าเขื่อน ปล่อยน้ำเขื่อนมาลงมาเยอะนะครับผมก็เลย ทำการเอาช้างขึ้นไปผูกไว้ในบ้านครับกลัวท่วมช้างนะครับ เดี๋ยวช้างว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไอ้น้องนำโชคน้องพลอยเรื่องว่ายน้ำเก่งนะครับ ดูครับผม น้ำไหลแรงนะครับน้ำ ตรงนี้จะเป็นน้ำกระแสวนนะครับ ไอ้ต้นไม้ตรงนี้ที่ผมเคยนอนน้ำ <laughs> เคยหาปลาแต่ก่อน <laughs> ทุกวันนี้อีโบโบ โบ อีโบ นั่นก็แฟนผม <laughs> เรียก ไม่ได้ยินครับขอโทษนะครับที่พูด เรียกก็ไม่ได้ยินนี่ครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นต้นไม้แต่ก่อนนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับดู นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม โอ้โหน้ำไหลแรงมากเลยครับอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับเนี่ยนะ ผม <laughs> จะพูดเหมือนแจ็คสเปคแปะโฮนะครับ <laughs> ขำๆซีเรียสไม่ซีเรียสกับชีวิตนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ ดูครับผม ดูสังเกตดู น้ำไหลนะครับ ผม โอ้โห ถ้าผม ก็ว่ายน้ำไปฝั่งนู้นนะครับผมถ้าผมว่ายน้ำไปฝั่งนู้นถ้าผมว่ายน้ำถึงฝั่งนู้นได้ครับผมต้องทะลุถึงมุมทางโค้งนะครับ มุมทางโค้งตรงนั้นเป็นมุมต่ำนะครับที่ทางโค้ง ตรงที่ว่าน้ำไหลนะครับ น้ำโค้งที่เป็นแม่น้ำมูลนะครับน้ำไหลช้างผมจะผูกไว้ตรงนั้นนะครับ ก็พอดีน้ำมันขึ้นนะครับขึ้นมากก็ทำการแบบ เอาไว้ที่สูงนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ จะเป็นฝั่งนู้นก็จะผูกไม่ได้นะครับผม ฝั่งนู้นก็ท่วมหมดนะครับแต่ฝั่งนี้ยังสูงอยู่ครับ ก็ เนี่ยถ่ายคลิปย่วงลุง ครับ โอ้มันไม่ตู้บื้อเนาะ ตาห้อยทำแน่แล้วไหม ตาห้อยทำแน่แล้วฮันบิ๊ก วัวฮันบิ๊กโอ ลุงว่าจะให้ ถ้าบึงโกดะทำนี่ ดะสองข้างสิ นี่ครับสองสาวจะขึ้นมาแล้วครับ ท่านใดดูคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องพลายเสาร์5นะครับผม วันนี้น้องพลอยตัวดำปิ๊บปือเลยครับ ขึ้นไปอยู่บ้านไปหาน้องนำโชคน้องพลอยนะครับไอ้น้องปุ๊บเสาร์5นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องเล็กๆอาจจะไม่เด่นไม่ดังนะครับผม แต่ ความคิดผมก็ ทำแบบนี้ทุกวันครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่องเล็กๆน้องเสาร์5นะครับผม ดูครับในการเก็บโซ่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ให้น้องนำโชคกอดนะครับเพิ่งฝึกได้เมื่อกี้ครับ ฝึกกอดฝึก เตียงกาบนหลังช้างนะครับผม เดี๋ยวตอนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม ก็สวัสดีครับผม
ดึงมา